วันนี้เราจะเปิดแยมโลพันปีครับ <laughs> เนี่ยครับเต็มถังเลย แม่นทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไอ้งานที่ได้มา
ขนมปังมัก เดี๋ยวตกปลาครับขนมปังมัก แยมโล พันปี
เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันเนาะว่าวันนี้จะได้กี่ตัว
ลุดแล้วก็
แรกก็ย้อนกลางก็ย้อน
ปลาสตูบ
ตูบไงฮะ
เปิดเสียงปลาสตูบลูก
นี่เว่หมดอ่ะ นี่นะก้า เดี๋ยวสักอย่างรู้ เว่ไปขวาแล้ว
ผมใจสองคอผมเนี่ยอี้บัดเจ้าผมใจสองคอนี่ก็ล้อยืดเหมือนกันกะ ผมฮะ
ยัง
ตุ้งติ้งอ่ะ
จอมยังใด
เจ้ามึงมากินเต็มปากอ่ะ ใส่สองคอปาดทิชชู่
ต้องยืดยาวๆอ่ะ
อ๋อ ใส่เม็ดน้อยไอ้หนอ
กระสัง
แล้วนั่นหายแต่
หายเมาเหล้าเก็บที่บ้านแล้ว นี่ปลาตัวแรกครับปลากระบอกสร้อย
ก็บอก
ปลากระบอกสร้อยสร้อยเข้าให้ละ โอ้ลำกระดิ่งในการร่างโลกอ้ายไปเล่นหายชั่วโมงหาชิกันมานะ
ได้ไหมไม่4 โมง
ใช่
วักเอา
เรียบร้อยอันปิดเลยนะ
มันละครับป้อมวันนี้
มันแล้วครับงานนี้มันแล้วครับ
มันละครับปลาซอ
ตัดเสาบาเก่าครับเอาโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับเอา ปลาตะตูบ อันนี้กาขึ้นเบอร์มาให้
ขวางมาทั้งหนึ่งเหรอ
นิน มันจีสู้นะวันนี้เนี่ยมันจะมาลุยแล้วมา
มาสู้ มันจะมาสู้กับใต้เฮ้ย
กับใต้แล้วเนาะ
แหย่
รุด
ว้า
มาแล้วครับป่าช่อย วันนี้โคตรมันเลย ไม้แรกก็แดกแม่ง
<laughs> มันอยู่นี่เลย
ไม้แรกก็แดกแล้ว นี่ปลาสร้อยนะครับนี่ หายเลยวันนั้นยังมาเข้าวันนี้มาเข้าบ่
อาหารตัวมันถูกใจ
อ๋อ นั่นม่วนนะครับอ่ะถ้าปลานั่นแข่งที่ตูนวะ
ไป
ไอเป็นต้อง
ตุ่ม
ตูบ
อึ้งดูอ่ะอย่างเล่น
ฮะยอมรับไว้ เดินมากินอีกแล้วนะครับหลังนั้นนะครับกินอีกแล้วครับ แดกทั้งวันครับวันนี้ครับ
ครับไอ้
เฮ้ยกินอีกแล้วครับ
ผมอยู่ที่ป้อมเนี่ย
สันว่ามันอยู่ไหมหรอป้อม มันอยู่ปุ้นวะนึกกันวะนึกออกกันเบอร์อีกจะได้ถึงนี่
ครับครับครับ เสียป้อมกับขนาดนักกับป่าซอยถล่ม
ผมไม่ใช่ว่าไรพี่แต่
เอาสร้อยถล่มผมอีกแล้วครับ เฮ้ กินอีกแล้วครับ อัดทั้งวันครับวันนี้ครับ ปลากระบอกสร้อยอีกแล้วครับวันนี้เราจะอัดปลากระบอกสร้อยทั้งวันนะครับ
เลี้ยงปลาสร้อยธรรมดา
เหนื่อยละปลาสร้อยเข้าอ่ะ
สันว่าไม่ได้อย่างพูดบอกปลาซอยดีแต่มันอยู่หลายเพรู้
ผมสันเอาปลาสร้อยพี่ นี่แหละครับปลาหมอตากลับก็มานะฮะ หรือที่บ้านผม เอิ้นว่า ปลาช้างเหยียบ ปลาสตูบครับบ้านผมห้องปลาสตูบครับ ภาคกลางหมอตะกับครับ นี่ตัวใหญ่ครับไส้ใหญ่ไส้ใหญ่